ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกครั้งนะฮะ มาเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะฮะก็มีกระบะเข้ามาใหม่นะครับ กับเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ จี นะฮะ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นตัว Prerunner นะฮะ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ นะฮะ มาพร้อมกับสีเทานะฮะ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Carryboy มาด้วยนะฮะ คันนี้นะครับก็เปิดขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณผู้ชม นะฮะ เป็นรถ ปี สิบห้า นะฮะ ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะฮะคุณผู้ชมได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะ แล้วก็ได้เป็น Carryboy ด้านหลังด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะ ออปชั่นฟังก์ชันกับเจ้าตัว Revo คันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะฮะ ก็จะเป็นไฟหน้าดวงใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ โคมใสๆอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นไฟหลอดไส้ อ่า ฮาโลเจนนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างก็จะเป็น multi-reflector นะฮะ นี่นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในหลอดในโคมไฟเดียวกันนะครับ แล้วก็จะได้ อ่าไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะฮะ กรอบก็จะเป็นสี ดำด้านนะฮะคุณผู้ชม ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะ นี่นะฮะ ตัดเป็นสามเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับผู้ชม นี่นะครับ ป้ายทะเบียนนะฮะ ก็จะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะฮะ เลขทะเบียนก็จะเป็นสี่กไก่มม้าสี่หกศูนย์เก้านะฮะ นี่นะครับ เป็นได้ทะเบียนนี้เลยนะฮะผู้ชม ก็ มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของน็อตนะฮะฝาโปรงหน้านะฮะ น็อตไม่ขยับนะฮะคุณผู้ชมนะครับ นี่นะฮะ บอกได้เลยรถคันนี้นะฮะ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ครับ ในส่วนของเพจนะครับ ก็จะเป็นเพจปี สองพันสิบห้า แท้นะฮะ เป็นเดือนตุลานะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับ ในส่วนของ นี่นะครับ รอยซีลนะครับ ก็เดิมแท้โรงงานนะครับ มีแผ่นกันความร้อนนะครับ ติดมาเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์ก็ยังคงเหลืออยู่นะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีตัวปั๊มโตโยต้ามานะครับ ในส่วนของน็อต แก้มนะครับ ก็เดิมๆนะครับ คานหน้าก็เป็นคานเดิมนะฮะ นี่นะครับ เกตได้เลยว่าจะมีในส่วนของตัว เลขตัว อาร์ นะฮะ ระบุนะครับ นี่นะครับ เป็นคานฝั่ง ขวานะครับ นี่นะครับ น็อตไม่มีขยับเลยครับผู้ชมนะครับ แบตเตอรี่นะฮะ ก็เป็นแบตเตอรี่แห้งนะฮะ เป็นของ จี เอส นะฮะ นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีรอยรั่วรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะฮะอย่างพวกน้ำมันเครื่องก็เราก็ได้ ทำการถ่ายให้นะฮะผู้ชมภาษีพรบนะครับเราต่อให้เรียบร้อยนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับ รถนะครับรับประกันได้เลยนะครับรถเป็นรถเดิมนะครับมือเดียวนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะ นี่นะฮะสังเกตจากตัวของห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับใหม่ๆไม่มีรอยรั่วรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นปั๊ม เอ บี เอส นะฮะผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่ารอบๆตัวรถนะครับ อ่านะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็ จะเป็น โฉมอย่างนี้เลยนะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบ โฉมแรกนะฮะก็ถึงโฉมนี้ก็จะถึงปี สิบหก นะฮะแล้วก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะครับไม่ได้เชนนะครับในส่วนของด้านข้างนะฮะ คันนี้นะฮะก็ต้องเรียนบอกตรงๆนะฮะในส่วนของกันชนหน้านะครับ ได้เก็บสีมาแล้วนะครับก็จะมีเก็บพวกรอยสะเก็ดหินอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมในส่วนของล้อยางนะฮะ ก็จะเป็นยางยี่ห้ออ่าเบสโตนนะครับนี่นะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะฮะสัปดาห์ที่สามสิบหกนะครับ นี่นะฮะขนาดของยางก็อยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็จะได้เป็นแม็กอลลอยนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วเดิมแท้โรงงานนะฮะ นี่นะครับ เป็นแม็กหกรูนะฮะแล้วก็จะได้เป็นดิสเบรกด้วยนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับในส่วนของช่วงล่างนะฮะ โช้คนะครับตรงซุ้มล้อนะฮะสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม ก็คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นบันไดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมาบันไดเดิมแท้โรงงานนะฮะ ในส่วนของกระจกนะครับมองข้างก็จะเป็นกระจกสีโครเมียมนะครับพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแล้วก็หูช้างจะเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสี่บานนะฮะคันนี้นะครับ เป็น อ่า ตัวนะครับระบบอ่า auto alert นะฮะ ก็จะเป็นระบบกันนิรภัยนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยความหนาก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของท้ายกระบะนะครับก็จะติด Carryboy มานะฮะผู้ชม นี่นะครับในส่วนของคัสซีนะฮะสะอาดสะอ้านไม่มีรอยสนิมนะครับไม่จมน้ำแน่นอนฮะรถคันนี้นะฮะ อ่ามาดูในส่วนของท้ายรถนะครับท้ายรถนะครับไฟท้ายก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบสามมิตินะฮะ นี่นะครับ เป็นไฟท้ายดวงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังนะฮะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะฮะ ส่วนแล้วก็ในส่วนของกันชนหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับ คันนี้ ก็จะได้เป็นกล้องถอยหลังมาด้วยนะฮะ ด้านเปิดด้านหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ นะฮะในส่วนของช่วงล่างนะครับนี่นะครับ ช่วงล่างบอกได้เลยยางอะไหล่นะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ คัสซีช่วงล่างนะครับก็ไม่มีรอยสนิมแม้แต่สักนิดเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่นะฮะ รถคันนี้นะฮะก็ จากการเก็บนะครับก็จะมีในส่วนของเก็บ สีกันชนหน้ามานะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในนะครับของตัวรถนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะในส่วนของภายในของเจ้าตัว Toyota Revo สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบห้า นะฮะคันนี้นะฮะย้ำอีกครั้งนะฮะราคาเปิดขายนะครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคุณผู้ชม นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ อ่า เก้าพัน นะครับ อ่ะมาเริ่มต่อนะครับในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ นี่นะครับก็เป็นพลาสติกนะครับหล่อขึ้นรูปมานะครับ ก็จะได้เป็นหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับที่พักแขนนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับที่ปรับกระจกนะครับพับกระจกนะครับ ก็เซ็นทรัลล็อกนะฮะที่ล็อก กระจกนะครับก็ในส่วนของลำโพงนะฮะก็จะมีในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งนะครับมีถึงสองใบนะครับเป็นลำโพง tweeter กับลำโพงไซส์กลางนะครับ แล้วก็ที่ เก็บเอกสารครับก็ที่ วางขวดน้ำก็ประมาณหนึ่งลิตรนะครับสามารถวางได้นะครับในส่วนของเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อนนะฮะ นี่นะครับสภาพของเบาะนะครับก็ ยังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยขาดนะครับรอยแตกรายงานนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ ส่วน ส่วนของเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นเรือนไมล์ อ่าสีดำนะครับนี่นะครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยกับหนังนะครับเป็นหุ้มหนังสีดำนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะฮะก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ มี Navigator นะฮะ นี่นะครับเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเป็นหน้าจอแท้เดแท้โรงงานนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราผมจะพามาดูนะครับว่าสามารถมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะในส่วนของจอนะครับ คันนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ นี่นะครับก็ในส่วนของแอร์นะฮะแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับนี่มีหน้าหน้าปัดนะครับก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ มี power outlet นะครับถึงสองช่องนะครับแล้วก็จะสามารถเสียบนะครับพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ในส่วนของคอนโซลกลางก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองใบนะครับ มี Eco Mode Power Mode นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้ามเกียร์นะครับก็จะเป็น สีดำนะครับตัดกับสีบรอนซ์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดของ โตโยต้า นะฮะ ในส่วนของ หน้าจอนะครับอันนี้ยังไม่มี เอส ดี card นะครับไม่สามารถเปิดได้นะฮะผู้ชม นี่นะครับ ก็จะมี Navigator นะครับ Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะฮะคุณผู้ชมนะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวหน้าปัดนาฬิกานะฮะช่องแอร์ก็สี่ช่องหน้านะครับ นะครับในส่วนของ ด้านบนนะครับก็ไฟห้องโดยสารนะครับก็จะมีด้านหน้านะครับจะเป็นสองดวงนะครับเป็นไฟ หลอดสีเหลืองนะฮะนี่นะครับมีช่องเก็บแว่นตานะครับที่บังแดดนะครับซ้ายขวาแล้วก็จะมีกระจกมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของ รีโว่คันนี้นะครับข้อดีก็จะมีที่จับเวลาขึ้นรถนะครับเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ ยกสูงนะฮะก็จะมีที่จับขึ้นรถซ้ายขวาเลยนะครับในส่วนฝั่งคนนั่งนะฮะก็จะมีที่จับด้านบนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหลังนะฮะว่าจะเป็นยังไง ครับในส่วนของด้านหลังนะฮะ อันนี้สภาพเบาะนะครับ เหมือนยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่นะครับมีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะฮะได้ถึงสองใบนะครับและเท่านั้นไม่พอนะฮะก็จะมีในส่วนของช่องแอร์เพิ่มเติมมานะฮะ ด้านหลังนะฮะนี่นะครับที่แขวนของนะฮะได้ถึงสี่กิโลเลยนะฮะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้นะครับเวลาขึ้นรถก็จะได้เป็นที่จับนะครับเวลาขึ้นรถนะครับก็จับตรงนี้นะครับคนแก่นะครับขึ้นรถสบายนะครับก็จะมีด้านบนนี้ด้วยนะฮะ ในส่วนของเพดานด้านบนนะครับมาพร้อมกับสีครีมนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะก็รอยยันรอยขีดปากกาอะไรไม่มีนะฮะผู้ชมตรงนี้นะครับถ้าสนใจนะฮะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่นะครับ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะครับผมมะเพชรยนต์นะฮะ บริษัทของเรานะฮะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะถ้าสนใจนะฮะหรือว่าอยู่ละแวกใกล้ๆนะฮะก็สามารถเข้ามาลองขับดูรถได้นะครับตรงนี้นะครับร้านของเราเปิดทุกวันนะฮะเวลาเก้าโมงนะครับถึงห้าโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับหรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะได้ดูคลิปนี้ในช่อง YouTube นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะอีกครั้งนะที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่นะฮะ ส สามแปดสี่ แปดสี่ศูนย์สี่ นะครับก็เราจะมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้ทั่วประเทศนะฮะรวมถึงสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับลูกค้าไม่สะดวกนะครับมารับรถนี้เราก็มีบริการรถสไลด์นะฮะ บริการส่งรถถึงบ้านเลยนะครับผม อ่ะ นะครับก็วันนี้ผมก็ได้พาชมนะครับ ทั้งตัวเครื่องนะฮะรอบตัวรถนะครับในส่วนของภายในนะฮะออปชั่นฟังก์ชันต่างๆของเจ้าตัว Revo คันนี้นะฮะย้ำอีกครั้งคันนี้จะเป็นตัว Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ จี นะครับปี สองพันสิบห้า นะฮะ ราคานะครับที่เราเปิดเสนอขายก็อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะฮะรีบติดต่อเข้ามานะครับนานๆเข้ามาทีนะฮะรถสวยๆอย่างนี้นะครับรถเดิมๆนะครับคันนี้แค่เก็บสีกันชนหน้ามาชิ้นเดียวนะครับได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะฮะ นี่นะครับยังไงนะครับก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมมะเพชรยนต์นะครับก็ขอตัวกับ พร้อมกับเจ้าตัว Revo คันนี้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันว่าคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรีวิวรถอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ